แล้วเรารู้สึกว่ามันดีแล้วก็มันตอบโจทย์เงี้ย
อ่าฮะ
เราก็อยากจะแนะนำพอเราแนะนำเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
คนเขาก็ตามไปซื้อกับพี่เขา
พี่ติดได้เหรอ
แล้วก็สิ่งสำคัญนะพี่รู้ไหมว่าจากวันนั้นจนถึงวันเนี้ย
อ่าฮะ ครับ ครับ
ปีนี้เข้าปีที่สองที่หนูว่าใช้ของพี่แล้วหนูก็ซื้อเพิ่มเติมอุปกรณ์เติมมากแล้วไม่
ครับ
ใช่
เคยไปซื้อที่ไหนเลยเพราะหนึ่งเลยพี่บริการดีพี่อยู่ไกลแค่ไหนพี่ทำงานยุ่งแค่ไหนพี่ขับรถอยู่เอกโทรหากิ้งเดียวพี่
ใช่
มาเลย
คุย คุยแล้วประสานงานนะตอนนั้นเลยคือไม่มีแบบว่า
ใช่ครับ
รำคาญหรืออิดออดหรืออะไรไม่ใช่ว่าเราซื้อเยอะนะแต่มีความรู้สึกว่าดูแลแบบนี้บริการแบบนี้มันเป็นบริการหลังการขายที่ทำให้คนอื่นอ่ะ
อืม
ใช่ครับ
เขาอะรักพี่พี่รู้ป่ะและสิ่งสำคัญนะ
อืม
ครับ
ยอดขายหนูอะพี่รู้อะหนูอะทะลุมากกว่าหนึ่งร้อยล้าน
ใช่ใช่
ใช่
ตั้งแต่หนูมาใช้อุปกรณ์ของพี่อะ
ครับ
อืม
จริง
ตามเหมือนกันครับ
เราเคยพูดว่า
ตามเหมือนกัน
<laughs> ติดตามเพจเจนุช
เราเราเคยพูดว่าพี่บอยเดี๋ยวผมขายของนะผมขอแค่หนึ่งวันนะเดี๋ยวผมจะซื้อกล้องตัวที่สองจากพี่
อ่า
อ่าอ่า
เออแล้วขายวันเดียวซื้อกล้องจากแกได้เลยฮะสุด
เออเออ
ใช่ใช่ใช่
ยอดมาก แล้วไม่ใช่แค่กล้องนะมีอุปกรณ์ทุกอย่างที่เป็นเซตไฟ
ไฟ
ก็ไฟตอนนี้ก็มีทั้งหมดนะครับก็น่าจะแปดดวงแล้ว
ใช่ อ่า
แปด
ครับ
แปดดวง
ดวง
ซื้อจากพี่บอยแปดดวงแล้วฮะอ่าขอบคุณพี่บอยมากๆครับผม
แปด ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ
อ่าใครสนใจเดี๋ยวให้
ครับ
ให้พี่เขาไปอ่า
ให้พี่ให้พี่บอย
โอเคครับพี่
ขอบคุณครับ
คือหนูจะบอกว่าทุกอย่างคือการลงทุนถ้าเราอ่ะไม่รู้จักลงทุนอ่ะ
อืม
เราก็จะโตไม่ได้วันนี้คุณบอกว่าคุณอยากได้เงินร้อยล้านเหมือนเจนุชจังเลยแต่คุณไม่ลงทุนอะไรกับตัวคุณเลยแล้วเมื่อไหร่คุณจะมีร้อยล้านเหมือนนุชนะคะ นุชไม่ใช่คนรวยนะนุชคือดิน ดินแท้ๆทุกวันนี้ยังเป็นดินอยู่ ไม่ได้บอกตัวเองพอเติบโตขึ้นแล้วจะรวยแล้วจะลืมดินที่เดินนะ คนอย่างณปภัสไม่เคยลืมดิน